ฉันรู้ ว่ามันผิด กับความคิด ที่มันมากเกินตัวที่มี เธออยู่สูงดังดวงดาว คนธรรมดา อย่างฉันก็ทำได้แค่มอง แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงและสุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ในใจฉัน การเดินทาง อาจทำให้เราต้องไกล ก็ไม่เสียใจ ที่ครั้งหนึ่งเราได้พบกัน แต่เธอรู้ไหม ว่าทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกันมันทำให้ใจฉันสั่น แต่ก็ไม่รู้จะพูดคำนั้นได้อย่างไร ว่าฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาพิมพ์เก็บเอาไว้ บนโลกนี้จะมีดวงดาวกี่ร้อยล้านดวงแต่ว่าฉันจะขอมา พิมพ์ไว้ในหัวใจ เธอผู้เดียวคนนี้ตลอดไป ก็ฉันนั้นรักเธอ อาจเป็นเพียงฝันแต่ฉันก็ยังแอบหวังให้มันเป็นจริงแต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ ว่าฉันนั้นรักเธอ โอ้ฉันนั้นรักเธออาจเป็นเพียงฝัน แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงดาวดวงนั้นจะไกลเพียงใด ก็จะขอเธอมาเพียงเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้ ในใจฉัน
ครับ โอ้ยน้องกันโอ้ยกันเหงื่อออกกันเหงื่อออกอ่ะ
อ่ะการเหงื่อเยอะมากเลย ให้พี่จัดการ รับของเฮ้ย
โอ้โห คุณเช็คคุณเช็คคุณเช็ค
อะไร
ครับผม
ครับเอาพี่แฟรงค์พี่แฟรงค์
อ๋อให้พี่แฟงเหรอครับขอบพระคุณมากครับ
มันมีเช็คจริงๆอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนั้น
ขอบคุณครับ อะไรนะฮะ
มันมีเช็คจริง
มันมีเช็คอยู่จริงๆอยู่นั้น โอ้โห
ครับ อ๋อมีบ้าง
โอ้มากมายเหลือเกิน
อันนี้นะครับเป็น ให้น้องกันนะครับนี่เป็น
นี่คือบัตรละครเวที
ซึ่งเป็นพันธมิตรกับ
โอ้โห
ทั่วไปเลย
อันนี้นี่
ฝากพี่ทีมงานครับ
โอ้ฝากให้ทีมงานนะฝากให้ทีมงานด้วยโอ้โหยาวมากเลยฮะ
โอ้
ผมว่าการเดินไปหน้าปากซอยและท้ายไม่อยู่เลย
ผมว่ามูลค่านี้
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
เยอะมากเลยครับ
โอ้เอาทีมงานเชิญหน่อยนะฮะทีมงานเชิญหน่อยนะจ๊ะโอ้โห
ครับ
มากมายจริงๆมากมายจริงๆฝากทีมงานด้วยนะจ๊ะโอ
ก็ฝาก
ครับ
้ยแม่เราก็ได้อานิสงส์น้องๆตลอดเวลาเลยทีเดียว
กันมาบ่อยๆนะ
<laughs> ตลอดเลย ตอนนี้ดอกไม้ที่ทำจากแบงค์แทบจะเป็นทุ่งได้แล้วที่บ้าน
นะฮะโอเคนะครับ
ครับผม
ครับโอ้นี่มาเป็นกระถางเลยครับ
กระถาง
อ่ะมาคุยกันนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่นี้เป็นซิงเกิลล่าสุดเลย
ใช่ครับ
ที่ยังไม่เคยได้ฟังที่ไหนมาก่อนที่นี่เป็นที่แรก
ยังไม่ได้ปล่อยตามคลื่นวิทยุเลยนะ
ถูกต้องครับผม
นั่นก็คือเพลงพิมไว้ในใจ
จะปล่อยเมื่อไหร่
ใช่ครับผมก็จะบอกว่าพิเศษมากๆเพราะว่าเป็นเพลงที่กันแต่งเองนะครับผม
ครับ
ทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะครับผมแต่งเองทุกอย่างเลย
พิเศษของเราที่นี่เป็นครั้งแรกด้วย
ครับผมโอ้แล้วก็เพราะด้วยนะไม่ได้แต่งเพลงเพราะนะนาย
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
เออ
พี่บอกนิดนึงว่าจะปล่อยตามคลื่นวิทยุเมื่อไหร่จะได้ฟังกันบ้าง
จะปล่อยวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับผมแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 1 2 3 2 3 1 0 เป๊ะมากนะครับ
นี่ มาเยี่ยมเวทีเดอะสตาร์ทั้งทีนะฮะแน่นอนต้องให้พี่ๆทั้ง3ท่านของเรานะฮะได้พูดถึงนิดนึงนะครับพี่มาร์คครับการวันนี้เป็นยังไงบ้าง
กันวันนี้เป็นที่น่าภาคภูมิใจมากๆเลยเราดีใจมากเราสามคนเห็นคุณตั้งแต่วันแรกแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าคุณนั่นแหละที่จะต้องแบบว่าอยู่กับเราต่อไปไปต่อกับเราอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยว่าคุณสามารถที่จะยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงเลยทีเดียวภาคภูมิใจมากๆในทุกๆก้าวที่กันเดินก้าวไป ในแวดวงของ บันเทิงไม่ว่าจะในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เป็นก้าวที่มั่นคงจริงๆกันคะดิฉันเคยไปดูคอนเสิร์ตของคุณครั้งหนึ่งดิฉันขอบอกว่าดิฉันประทับใจที่สุดเลยดิฉันเป็นคนไปดูคอนเสิร์ต ของคนไทยน้อยมากไม่ได้ว่าไม่ชอบแต่เพียงแต่ว่าดิฉันจะเลือกที่จะดูแต่วันนั้นนะดิฉันก็บอกว่าเป็นคนที่เรารักและดิฉันก็เคยพูดไว้เสมอว่าฉันรักคุณจริงๆอยากตั้งคณะ กัน
จริงๆครับ
ถ้าไม่ไปนี่คงเสียใจแน่ๆเลยตั้งใจว่าจะต้องไปให้ได้แล้วทีมงานไม่ยอมเชิญดิฉันโทรศัพท์เอง
ตอนนี้พี่ม้าลืมหรือยังครับคอนเสิร์ต
มีฟ้อง
คอนเสิร์ตไม่ลืม
ถ้าเกิดลืมซื้อดีวีดีคอนเสิร์ตได้นะ
มันช่างเป็นปลาไหลขึ้นมาก แทนที่มันจะกตัญญูกตเวทีให้เซ็นมาให้มันดันเสือกให้
พูดเล่นพูดเล่น
โอ้ยกูจะเริ่มด่า
ล้อเล่น
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ กันก็มีผลงานอื่นๆไปจนกระทั่งถึงละครเวทีแล้วก็ไปดูถึง2 ครั้งด้วยกันต้องบอกว่าปลาบปลื้มใจมากๆเลยกันดีมากดีที่สุดดิฉันเคยไปพูดกับครูของคุณคนแรกๆเลยแล้วก็ชื่นชม กับครูมากว่ากันทำไมดีอย่างนี้กันถูกใจมากตั้งแต่เรามีเดอะสตาร์มา พูดยาวหน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วดิฉันชอบเขามาตั้งแต่เริ่มต้นที่เขามา ปีแรกที่หน้าตาน่าเกลียด
เขาเรียกว่าหล่อยังไม่เข้ารูปครับ
ฉันพูดตรงไปแล้วตอนนั้นเนี่ยชอบมากคือตอนเขาร้องเพลงลูกทุ่งแบบว่าประทับใจที่สุดแล้วก็ร้องเพลงลูกกรุงก็เพราะเหลือเกินพอมาอีกปีโอ้โหยิ่งชอบใหญ่เลยอ่ะเพราะว่าหล่อเหลือเกิน ขอโทษนะฉันจะพูดยาวนิดหน่อยนะแกไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะฉันรักของฉัน และดูสิ ฉันต้องขอบอกเลยว่าคุณมีแฟนคลับโดยที่ไม่ต้องมีใครมาตั้งคณะให้เลย ด้วยความปรารถนาแล้วก็ชื่นชมในตัวของกันที่กันมีความสามารถเฉพาะตัวอย่าง น่ารักมากๆเลยค่ะดิฉันรักคุณมากค่ะ
คุณเพชรครับ
ยินดีด้วย พี่ครับได้อีกหน่อยฮะได้อีกหน่อยฮะได้อีกหน่อยครับ
ได้เร็วกว่านี้
ได้เยอะนิดนะครับภูมิใจนะครับที่กันเป็น อย่างนี้ถึงทุกวันนี้เนี่ยเพราะว่ากันเป็นคนตั้งใจจริงเวลาทำอะไรเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ทุกๆคนดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าคนเราเวลาตั้งใจทำอะไรแล้วทำให้มันสุดๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จแบบกัน นะครับคอนเสิร์ตพี่ก็ไปดูไม่ต้องแล้วทีมงานเชิญด้วย แล้วก็เชิญพี่โจด้วย
แม่ออนใจเย็นแม่ออน
เอาละสี่แผ่นดินก็ไปดูด้วย ไม่เห็นต้องมา overclaim จะไปดูตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย เอาละกันเดี๋ยวพี่โจเขาจะได้พูดบ้างแต่ว่ามีนิดเดียวนะครับกันเป็นคนมีบุญคนหนึ่งเพราะว่ากันเป็น คนเดียวนะครับใน ชีวิตที่ได้เครื่องดนตรีไปจากพี่3 ชิ้น
แอบหลงรักกันตอนไหนเนี่ย
ไม่ลูกชายพี่มันยังได้เปียโนแค่หลังเดียวเลยกันได้คุยไป3 อัน
เปียโนหลังนึงเนี่ยคุย3 อัน เอามาเทียบกัน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากนะครับ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นไม่ให้ด้วยความเอ็นดูในฐานะน้องชายนะแล้วก็ ส่วนเรื่องเงินที่ได้เมื่อกี้ช่วงนี้พี่งานยุ่งนิดนึงพี่ก็จะไว้ใจกันว่าการนับนะครับแต่พอนับเสร็จแล้วหาร5ด้วยก็คือทีมงาน2 คน พิธีกร2กันไม่ต้องเอา เฮ้ย
ได้เหรอพูดว่าได้นะเมื่อกี้ได้ยินนะ
เมื่อกี้ผมไออยู่ครับ
สุดท้ายเลย คุณเก่ง
ครอบครัวเขาตกลงกันนานสามีภรรยาคู่นี้นะครับ ก็จะต้องบอกว่าไม่รู้จะให้แล้วมีอะไรให้เหมือนคนอื่นเขาบ้างแต่ต้องบอกว่าให้ใจตั้งแต่ต้นนะครับให้ใจกันตั้งแต่ต้นแอบปลื้มแอบชื่นชมแอบเชียร์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นแล้วล่ะแล้วคิดว่าเคยพูดกันว่าการเป็นเดอะสตาร์มันก็มีหลายคนที่ได้เป็นแต่เมื่อเป็นแล้วการรักษาเดอะสตาร์เนี่ยมันยากยิ่งกว่าแต่คุณทำได้ นะครับอันนี้สำคัญมาก การร่วมทำละครเวทีด้วยกัน ต้องบอกแฟนคลับและประชาชนทั้งหมดว่าการทำงานหนักมากต้องเล่นกับมัดหมี่นะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากๆก็คือว่าเขาต้องเล่นคู่กันแล้วก็สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้ตรงที่เขาเต้นระบำได้ เป็น ระบำที่กล่าวขานกันจนถึงทุกวันนี้พี่ภูมิใจมากที่ครูระบำของพี่ท่านผู้หญิงวราพรปราโมทชื่นชมกันไปดูถึง3 ครั้ง ท่าน ชื่นชมมากยิ่งหม่อมหลวง พี่น้อย ท่านเทวดกเทวกุลเรียกแต่พี่น้อยไม่เคยบอกว่าถ้าละครสี่แผ่นดินไม่มีฉากสรานลมก็คงไม่ใช่ละครสี่แผ่นดิน ละครระบำสี่จากสี่แผ่นดินวังสรานรมเนี่ยก็เกิดได้ด้วยการเต้นของกันนะครับทำให้มันเกิดร้อยรอบก็ได้จากกันนี่แหละ แล้วก็ เห็นบัตรแล้วเนี่ยจากการแฟนคลับไปดูเนี่ยเพิ่มได้อีกรอบนึงเลยนะนะครับที่อยากไปดู101 รอบก็เพิ่มซะเลยกันครับสุดยอดจริงๆครับ
และเร็วๆนี้จะมีผลงานใหม่ให้เราได้ชมกัน ทางวัฒนาทีวีแห่งนี้ครับผมชื่อเรื่องว่า
เป็นซิทคอมนะครับชื่อเรื่องว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับผมนะฮะ
มีใครเล่นด้วยบ้าง
ก็จะมีกันครับแล้วก็มีพี่โตโน่นะครับแล้วก็มีมัดหมี่ด้วยนะครับผม
วันนี้พี่ด้วยนะครับ
ครับผมติดตามได้นะฮะพฤษภาคมนี้วันที่ 12 นะครับเริ่มวันแรกนะครับผมเอาล่ะฝากด้วยนะดูไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ดูทุกตอนนะจ๊ะ รักใคร และนี่คือความภาคภูมิใจรับกันนภัสอินใจ ครับ เอาล่ะ คุณผู้ชมครับการประกาศผลเดอะสตาร์คนที่ 8 ของเมืองไทยใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับและคุณสามารถร่วมเป็นสักขีพยานได้นะครับผ่านทางการถ่ายทอดสดนะครับ
ครับ
จาก Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผม
ในวันอาทิตย์ที่ 29 เมษายนนั่นเองนะครับ